ใครเจอปัญหาอัพกระถางเปลี่ยนกระถางแล้วรากเน่าแล้วก็ไม้ยุบเนี่ยครับมาฟังคลิปนี้กันครับอ่ะต้นนี้นะครับเป็นไฮบริดเสน่ห์จันทร์เงินที่ผมกำลังจะมาเปลี่ยนกระถางพอดีเลยเนาะ จะบอกว่าตอนนี้รากรัดกระถางมากและเป็นไม้ที่เคยถูกยกยอดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็รากจะแน่นมากเลย
เหมือนแก้เกมเหรอพี่เก้
ใช่ใช่ครับเขาหลุดเขียวเนาะ
อืม โอ้ยแล้วสวยเลยนะเนี่ย
แล้วก็ แล้วลูกได้มาด่างเลยนะครับตัวนี้
เลิศเลย
ต้องบอกว่า ลักษณะของกระถางอย่างเงี้ยครับเวลาไม้เขารัดเต็มที่แล้วถ้าวัสดุมันแน่นเนี่ย หรือเสื่อมแล้วก็ควรจะรื้อออกทั้งหมดเนาะแต่ถ้าดูแล้ววัสดุยังไม่ได้เสื่อมจนเกินไปนัก ก็ควรจะรื้อออกมานะเพื่อที่จะเคลียร์รากบางส่วนออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ดูว่าตอนนี้เป็นยังไงเนาะ
อ่า
ผมคว่ำเลย
อ๋อนี่ใช้อ่างบัวเจาะรูเหรอ
ตอนนี้ เห็นไหมครับตัวนี้รากมันเริ่มมาข้างกระถางแล้วแต่ดูแล้ววัสดุยังไม่ได้เสื่อมหมดยังไม่ได้เสื่อมทั้งหมดเนาะเหตุผลว่าทำไมต้องเคลียร์รากนะครับเพราะว่าถ้ารากยังรัดอยู่รอบกระถางแบบนี้แล้วเราเอาไปวางในกระถางใหญ่เลยครับยิ่งระยะห่างตรงนี้เยอะเท่าไหร่ครับจะทำให้รากไม่ได้รับอากาศเนาะเพราะว่าวัสดุปลูกเขาจะคุมหมด
อืม อืมอืมอืม
ยิ่งถ้าชื้นมากก็จะทำให้เขามีโอกาสช้ำน้ำทิ้งรากได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเคลียร์รากเนี่ยรากตัวนี้เราจะจัดระเบียบใหม่นะครับแล้วก็เวลาอย่างวัสดุปลูกถ้าสังเกตดีๆนะครับว่าส่วนวัสดุปลูกเนี่ยผมจะใช้วัสดุปลูกอะไรก็ได้นะครับสำหรับใครตามที่ถนัดที่ใช้เลยแต่ขอให้ย่อยแล้วนะครับ
อืม ย่อยพร้อมใช้
ไม่เกิดแก๊สเนาะแล้วเวลาผมวางในกระถางเนี่ยผมจะวางมาให้เกือบ ด้านบนๆเลยจะไม่เอาตัวกระถางเนี่ยฝังลงไปนะครับก็คือ
อืม
เราจะเคลียร์รากด้านข้างเคลียร์ตรงก้นออกนะครับแล้วมีระยะหนึ่งเพื่อที่เราวางเทินไปครับแล้วตัวผิวหน้าเดิมของกระถางเนี่ยอยู่ผิวบนพอดีนะ
ลองทำให้ดูหน่อยค่ะพี่เก
แล้ว เราจะไม่กบนะโอเคผมจะเคลียร์ผิวหน้าเดิมนิดส่วนหนึ่งนะครับเคลียร์ดินบางส่วนนะครับ
อืมอืมอืมที่เป็นฟิล์มข้างบนด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็เคลียร์ด้านล่างเคลียร์ด้านข้างนะครับเพื่อเราจะจัดระเบียบรากใหม่เนาะ
อืมแต่อันเนี้ยพี่เก้ไม่เคลียร์หมดเพราะว่าวัสดุยังพอได้อยู่
ยังโอเคอยู่ยังไม่ได้ย่อยมากมันยังถึงขนาดเละเป็นดินอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออ
ไม่นะโอเคเพราะฉะนั้นตัววัสดุปลูกเนี่ยผมก็จะตอนนี้มีวัสดุเก่าลงไปอยู่ คุมด้วยไตรโคเดอร์มานะครับถ้าใครใช้ไตรโคเดอร์มานะก็ฉีดที่ระบบรากผมจะฉีดไปด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็วางที่ผิวดินนะครับผมแล้วก็จัดระเบียบให้เขา
อืม อันเนี้ยค่อนข้างสำคัญคือพี่เก้จะไม่เอารากลงไปลึกๆเลย
ให้เขาอยู่ด้านข้างใช่ ไปฝังลงไปถึงก้นกระถางอย่างเงี้ยไม่นะครับ
ไม่ทำใช่ไหมอืม
โอเค เนาะเพราะเวลาวัสดุย่อยมันจะเกิดความร้อนเกิดแก๊สได้บ้างนิดหน่อยซึ่งมันจะทำให้
อืมอืม
มีผลกับระบบรากเนาะเพราะฉะนั้นเราทำอย่างเงี้ยจะ
เก็ต
safe แล้วก็ใช้วัสดุปลูกที่มีเนี่ยกบเลยอย่างเงี้ย
อันนี้คือวัสดุปลูกพี่เก้นะคะใบก้ามปู
ใช่ ใช่
2ถ่าน1นะคะเอาตามสะดวกนะใครจะใช้หินใช้เพอร์ไลท์อะไรร่วมด้วยก็ได้
เนาะ ใช่ครับผม ดินปลูกเสน่ห์จันทร์ตาที่ขายตามท้องตลาดก็ได้นะครับ
นี่ ก้ามปูเกรดนี้พี่เก้ก็มีขายถูกไหมคะ
ใช่ ใช่
เป็นใบก้ามปูนะคะมีขายนะเป็นกระสอบนะคะ
แต่ฐานไม่มีนะครับ
ถ่านไม่มีค่ะถ่านต้องหาเองอย่างนี้ประมาณ10กิโลพี่เก้ขายอยู่ที่380บาทรวมส่ง
โอเคครับผมเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับผมก็จะแค่เอาวางไว้ด้านบนเนี้ยโรยบางๆกบเลยนะครับแต่เราจะไม่กบโคนเดิมนะครับนึกออกไหมครับ
อืม อืมอืมอืมเข้าใจ
ให้โคนเดิมยังลอยอยู่เหนืออากาศอย่างนี้
ยังลอยๆหน่อยอืม
โอเค เพราะถ้าเราไปกบเนี่ยเท่ากับว่ารากเขาก็จะไม่รับอากาศเหมือนกันเนาะกบสูงเนี่ยครับ
เนี่ยพี่เก้ก็มีทั้งอะที่ย่อยแบบเหมือนเป็นดินใบอะ ไม่ได้ว่าใบเพียวๆนะเนี่ยคือพร้อมย่อยเลยนะเนี่ย
ส่วนตัวจะชอบกบพูนๆนิดนึงเพื่อที่จะให้
อ๋อ
เขาระบายน้ำลงมาเนาะไม่ให้น้ำขังข้างในแล้วก็ ตัววัสดุเนี่ยครับเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆยุบลงไปเองแหละโอเคตรงนี้เสร็จแล้วเราจะไม่ได้กดไม่ได้อะไรนะครับก็คือให้โปร่งๆแล้วก็จะใช้น้ำในการเซต
ยุบลงไปอีก เข้าใจ
ตัววัสดุโดยส่วนใหญ่ผมจะไม่ทำให้แฉะนะครับก็คือให้มีความชื้นบ้างเล็กน้อย
นี่นี่นี่เอาให้ดูเอาให้ดู
ใช่ไม่ใช่แฉะเปียกนะครับ
นี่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 เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย นี่ ไม่แฉะเปียก เนี่ยเฮ้ยคือย่อยแบบมีทั้งยังย่อยไม่เสร็จกับย่อยเสร็จแล้วด้วยนะเลิศ
ขอโทษทีครับ โอเคตรงเนี้ย เราก็ทำการฉีดเซตน้ำปกติเนาะ
อืม
ตอนนี้ขั้นตอนในการปลูกเนี่ยหลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะแต่คราวนี้สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับพอเวลาเราอัพกระถางแล้วครับถ้าเรามีการริดใบออกครับริดใบออกโดยที่ รากเราเยอะ มันจะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพื้นที่การคายน้ำมันจะน้อย นึกออกไหมครับพอพื้นที่การคายน้ำน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้รากได้รับน้ำมากเกิน คายน้ำไม่ได้ก็ทำให้รากทิ้งได้เพราะฉะนั้นการอัพกระถางแต่ละครั้งเนี่ยผมจะพยายามไม่ริดใบออกเยอะ
อืม
แต่ถ้าเราริดใบออกเยอะเราอาจจะต้องมีการตัดรากช่วยบางส่วน
อืมถ้าจำเป็นอ่ะต้องตัดใบออกอ่ะอืม
ใช่ครับ ใช่ถ้าเราต้องจะเอาใบออกเนี่ยเราอาจจะต้องมีการตัดรากออกบางส่วนเพื่อให้สมดุลกับใบเพราะว่าความสมดุลเวลาไม้เขาเจริญเติบโตเนี่ย
รากออกบ้าง
เขาจะสร้างรากให้สมดุลกับใบเขาอยู่แล้วเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเรื่องนี้มันเป็นเรื่องบางทีหลายคนมองข้ามนะครับมันทำให้เกิดปัญหาภายหลังได้เหมือนกันเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติในกรณีที่รากน้อยนะครับแต่ใบเยอะเนี่ยครับผมมันก็จะทำให้ใบล่างเหี่ยวเนาะแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็จะทิ้งใบล่างไปแล้วเขาก็จะคงเหลือใบไว้ให้สมดุลกับรากที่เขามีเนาะแล้วเขาก็จะเจริญเติบโตสร้างรากสร้างใบพร้อมกันต่อไป
อืม
แล้วก็ต่อไปเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ การดูแลระหว่างทางในการหลังจากเปลี่ยนกระถางเนาะ ไม้อะครับถ้ายิ่งเราไม่ได้ไปรื้อรากอะไรเขามากไม่ได้ไปตัดรากทิ้งไม่ได้ไปรื้อใบทิ้งเนี่ย ความสมดุลเขามีอยู่แล้ว เขาอยู่ที่ไหนควรจะวางไว้ที่เดิมเนาะเพราะว่าการรื้อรากเนี่ยทำให้รากสะเทือนก็จริง การดูดน้ำน้อยลงก็จริงแต่เขาจะฟื้นตัวได้เร็วนะครับใบเขาอาจจะตกในช่วงแรก แล้วเขาพอเวลาเขาเริ่มรากเขาเริ่มจับกับวัสดุเขาดูดน้ำได้เขาจะฟื้นตัวได้รวดเร็ว ได้กลับมาตามปกติเนาะแต่ถ้าเราเอาไปคิดว่าเฮ้ยจะต้องเอาไปพักไม้ไปหลบเอาไม้ไปหลบแดดก่อนเพื่อที่จะให้ใบตั้งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือพอเวลาเขาเริ่มดูดน้ำแล้วคราวนี้ มันจะทำให้เกิดสภาวะช้ำน้ำที่ระบบรากได้
อืม
เนาะเพราะฉะนั้น ไม้เขามีความสร้างความสมดุลเขาอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นการดูแลระหว่างทางเนี่ยเรื่องแสงก็เป็นเรื่องสำคัญในการเลี้ยงอยู่แล้วนะครับผม พอเวลาเราเปลี่ยนกระถางแล้วเราไปย้ายที่เลี้ยงนะครับผมได้รับแสงน้อยเนี่ยมันก็เหมือนกับไปซ้ำเติมเขาครับ
เออแล้วถามนิดนึงคำว่าแสงรำไรอ่ะ คำว่าแสงรำไรเนี่ยในมุมมองของพี่เก้คือยังไงแสงรำไร
แสงรำไรก็คือแสงที่มีถูกผ่านการกรองด้วย วัสดุบางอย่าง อย่างเช่นสแลนต้นไม้แต่แสงลำไรในที่เนี้ยแต่สำคัญ
ต้องสม่ำเสมอ
ของเสน่ห์จันทร์นะครับลำไรได้เปอร์เซ็นต์แสงไม่สำคัญ ขอให้มีแสงที่เกิดเงาแต่สม่ำเสมอเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
อันนี้สำคัญที่สุดเขาว่าลำไรคนก็ตีความหมายแตกต่างกันออกไปนะเข้าใจว่า
ครับผม ใช่ครับลำไร2 ชั่วโมงลำไร3ชั่วโมงที่เหลือล่มอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่โอเคนะครับสำหรับการชำไม้เลี้ยงไม้เนาะ
ใช้คำว่าสม่ำเสมอดีกว่า
ใช่ผมเลือกใช้คำว่าสม่ำเสมอนะ
โอเค
โอเค เนาะโอเคหลักๆก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละครับการเลี้ยงไม้ก็คือหลักสำคัญก็คือเรื่องการเคลียร์วางราก
อือฮึ
เนาะ วัสดุปลูกที่ย่อยแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องการจัดการระหว่างหลังจากการเปลี่ยนกระถางใช่ครับผม
การดูแลเนาะหนิว่าสำคัญสุดไอการดูแลเนี่ย
ใช่เนาะ
ก็สำคัญเหมือนกันจริงๆอะสำคัญทุกขั้นตอนแหละถ้าอันแรกมาดี
แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างใบกับรากถ้าเรามีการลิดใบ
อืม
ก็ต้องมีการ ลดปริมาณรากช่วยเนาะเพราะฉะนั้น
อืม
เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยซึ่งมันเป็นองค์ประกอบในการ
เลี้ยงต้นไม้อ่ะ
เลี้ยงไม้แล้วก็ เป็นบางทีมันเป็นจุดบอดเล็กๆที่เราทำให้เกิดปัญหาโดยที่ไม่รู้ตัว เนาะ
บางทีมานั่งหาปัญหาเขาเรียกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วบางทีมันก็ยากเหมือนกันนะก็เราค่อยๆไล่เรียงแล้วดูต้นไม้ไปเรื่อยๆค่ะจากคลิปนี้ก็ได้ลองดูให้วัสดุเราพร้อมใช้ไหมและที่เราไปเลี้ยงที่เราไปวางเนี่ยแสงพอหรือเปล่า
ใช่ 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 ใช่ครับผม
อืม
มีการรื้อรากมีอะไรไหมอะไรเงี้ยบางทีมันเป็นนะครับลองสังเกตดู
โอ้โหมันก็ละเอียดอ่อนนะพี่เคอันนี้เข้าใจเลยเพราะฉะนั้นก็ประสบการณ์เนาะ
<laughs> ใช่ครับผม
นะคะปลูกกันให้เยอะๆค่ะก็จะรู้ว่าอันไหนมันเป็นจุดพอดีของเราแหละ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณพี่เคมากค่ะอ่ะ
ครับผม ต้นนี้ไฮบริดเสน่ห์จันเงินครับผม
สวย สวยอะสวยอะแต่หน้าใบไม่เทาเท่าไหร่
ไม่เทาได้ไม่เทาครับได้เรื่องของ body ได้เรื่องของสี
ได้ความยาวของ แล้วก็ก้านแดง
ใช่ครับ
ก็สวยดีโอเคค่ะ
โอเคครับ